สวัสดีครับ มาพบกันในรายการเชฟฉลามอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมากินมะแกวให้ดูกันนะครับ พร้อมกับข้าวเหนียวนะครับนี่ไว้ให้ดูนี่ข้าวเหนียว นี่นะครับมะแกวนะครับผม มะแกวนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกินกันเลยครับ นี่ข้าวเหนียว เอ เอส เอ็ม อาร์ คุณผู้ชม อืมอร่อยมากอืมอร่อยอืม อืมมะแกวนะครับ อืมอืมอร่อยมากอืม very good อร่อยมาก อืม อืมอร่อยมาก อืม อืม ใครที่ชอบให้ทำคลิป เอ เอส เอ็ม อาร์ แบบนี้กดไลค์กดหัวใจให้ด้วย สวัสดีครับ